สวัสดีค่ะ Pakboong นะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ อาชีพแปลกแต่เก๋ที่ฝรั่งเศสอาชีพหนึ่ง ที่ตอนนี้ดิฉันกำลังทำอยู่นั่นก็คือพี่เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ไม่ใช่พี่เลี้ยงเด็กแต่เป็นพี่เลี้ยงของสัตว์เลี้ยงค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่างานนี้เป็นยังไงแล้วก็พาท่านผู้ชมไปทำงานด้วยกันเลยค่ะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเราน่ะมีสัตว์เลี้ยงแล้ว แล้วทำไมเรายังจะต้องไปจ้างพี่เลี้ยงเนี่ยให้มาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเราอีก เราเป็นเจ้าของเขาเนี่ยแต่ทำไมเราปล่อยให้คนอื่นมาดูแล เหตุผลก็คือว่าบางทีที่เจ้าของสัตว์เนี่ยต้องไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศหลายวัน ก็ต้องการคนมาให้ข้าวให้น้ำมาเก็บขี้แมว เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องจ้างพี่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาดูแลค่ะซึ่งที่ฝรั่งเศสเนี่ยการจ้างพี่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่ใช่แค่ว่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเด้อ มีปลากระต่าย เต่า นก และอื่นๆอีกมากมาย แล้วขอบอกเลยว่างานนี้ค่าแรงดีจ้ะ หางานนี้ได้ยังไง ถ้าใครอยู่ฝรั่งเศสสนใจงานนี้ พิมพ์ใน Google เลยว่า Garde d'Animaux
ตัวอย่างนะคะสำหรับใครที่อยู่ฝรั่งเศส อันนี้เว็บไซต์ชื่อว่า animaux point fr เราก็เลือกก่อนว่าเราเป็นเจ้าของสัตว์ หรือว่าเราต้องการทำพี่เลี้ยงสัตว์ค่ะ แล้วก็ให้เลือกว่าจะให้พี่เลี้ยงมาบ้าน หรือว่าให้สัตว์ไปอยู่บ้านพี่เลี้ยง
ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันนะ ถ้าเราไปบ้านเขาเนี่ยค่าแรงก็จะถูกกว่า ถ้าเกิดว่าเอาสัตว์เขาเนี่ยมาไว้บ้านเราค่าแรงก็จะแพงกว่าค่ะ
แล้วก็เลือกจังหวัด เลือกวัน แล้วก็เลือกประเภทของสัตว์ หมูหมากาไก่อะไรนะคะ จากนั้นก็มาดูหน้าค่าตาพี่เลี้ยงกันเลยค่ะ ดูไปดูมามันคล้ายๆ Tinder เลยนะว่าไหม คือเรารู้ชื่ออายุ แล้วเขาก็จะเขียนบรรยายว่าฉันเป็นคนที่รักหมามาก ฉันโตมากับหมา ฉันรู้วิธีการเล่นกับหมา และสำหรับพี่เลี้ยงสัตว์ที่จะเอาสัตว์มาไว้บ้านตัวเองเนี่ย ก็จะต้องเขียนด้วยนะคะว่าที่อยู่อาศัยของคุณน่ะเป็นยังไง กี่ตารางเมตร เป็นคอนโดหรือเป็นบ้าน เออ ยิ่งกว่า Tinder อีกนะ Tinder เรายังไม่รู้นะว่าบ้านของคนนั้นน่ะเป็นยังไง แต่อันเนี้ยคือรู้ละเอียดอะแก ดูเด็กคนนี้สิหน้าตาน่ารักอะ <laughs> เนี่ย ถ้าเกิดใครอยากจีบนะ ฟอร์มแบบมาดูแมวที่ห้องเราไหม <laughs> อย่างนี้ได้เลยอะ แล้วค่าตัวนะจ๊ะหนู คิดวันละราคาเฉลี่ยนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้า ยูโรค่ะ ตีเป็นเงินไทยคือ หนึ่งพัน บาท โดยราคานี้จะไม่รวมค่าอาหารนะ ค่าอาหารเนี่ยเจ้าของสัตว์เป็นคนเอามาค่ะ
ทีนี้ก็จะมีบางคนที่ตั้งคำถามว่า เฮ้ย การที่เราน่ะไปบ้านเขาอ่ะ เขาไม่กลัวเหรอว่าเราจะขโมยข้าวขโมยของเขา หรือเราไม่กลัวเหรอว่าจริงๆเขาอาจจะลวงเราไปฆ่าก็ได้ ก็คือเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาจะเอาสัตว์เลี้ยงไว้ตรงบริเวณรั้วค่ะ ไม่ได้ให้เข้ามาในบ้านในห้องนอนห้องครัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีบ้านที่อยู่คอนโดไง ถ้าบ้านอยู่ที่คอนโดเราก็จะต้องเข้าไปในคอนโดของเขา ดังนั้นนี่แหละค่ะถึงได้มีเว็บไซต์ที่จะช่วยสแกนคน ก็คือเราจะต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตของเรา ส่งไปที่เว็บไซต์แล้วเจ้าของบ้านเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะต้องถ่ายรูปส่งบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตของเขาเนี่ยนะคะไปที่เว็บไซต์เหมือนกันเออเกิดอะไรขึ้นจะได้ไปจับตัวถูกแต่ก็บอกเลยว่าที่ฝรั่งเศสมันมีงานอย่างเงี้ยงานที่แบบเฮ้ยเขาไว้ใจคนได้ยังไงมันจะมีเว็บไซต์ชื่อ BlaBlaCar เป็นเว็บไซต์การหารายได้จากการให้คนติดรถไปด้วยอย่างเช่นสมมุติเราอยู่เมืองคานแล้วเราจะไปปารีสเราก็ลงในเว็บไซต์ว่าเนี่ยฉันจะเดินทางจากคานไปปารีสนะวันที่เท่านี้เท่านี้เวลาเท่านี้เท่านี้มีใครจะติดรถฉันไหมฉันคิดราคาคนละยี่สิบยูโรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกที่เรามาอยู่ฝรั่งเศสแล้วเราเห็นคนทำอาชีพเนี้ยก็จะเรียกว่าอาชีพไม่ได้เรียกว่างานเสริมเนาะว่าแบบเฮ้ยเขาไม่กลัวหรอว่าไอ้ลูกค้าที่เรารับขึ้นมาเนี่ยจะเป็นฆาตกรหรือว่าอีลูกค้าที่ขึ้นรถไปเนี่ยจะไม่กลัวหรอว่าอีคนขับรถอ่ะอาจจะแบบฆ่าปาดคอเอาทรัพย์สินเราไปเวลาเราไปเที่ยวกับสามีค่ะบางทีเราก็ทำบลาบลาคากันนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะทีนี้ค่ะมีสาวไทยท่านหนึ่งนั่นก็คือมาดามตุ๋ยเขาจะกลับไทยเขาก็เลยให้เรามาดูแลแมวของเขาค่ะนอกจากจะมาดูแลแมวแล้วก็ให้เรารดน้ำต้นไม้ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมไปเลี้ยงแมวด้วยกันที่บ้านมาดามตุ๋ยค่ะดังนั้นวันนี้นะคะผักบุ้งก็ขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ใจดีช่องผักบุ้งค่ะขอขอบคุณคุณประพลขอขอบคุณคุณอับดุลเลาะห์และขอขอบคุณคุณสุขุมพรที่เป็นสปอนเซอร์ใจดีช่วยค่ารถผักบุ้งในวันนี้ให้ได้ไปทำงานเลี้ยงแมวนะคะดีใจมากเลยที่ทราบว่ามีผู้ชายที่ติดตามช่องผักบุ้งด้วยพอเข้าไปดูหลังบ้านของช่องเนี่ยก็พบว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดตามช่องผักบุ้งเป็นผู้ชายค่ะ
มูตา เตอู เซอู
นักร้องข้ามกำแพง
เวียง
มีแมวให้ดูแลสองตัว ตัวที่หนึ่งลายปลาสลิดเนี่ยชื่อว่ามูตา มูตาเป็นภาษาฝรั่งเศส ภาษาไทยก็คือมัสตาร์ด ซอสมัสตาร์ดสีเหลืองๆนั่นนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเราจำชื่อไม่ได้ ชื่อมันสามพยางค์ แล้วก็เป็นภาษาสเปนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เลยจะขอตั้งชื่อให้แมวตัวนี้ คิดอยู่ตั้งนานว่าชื่ออะไรดี สรุปแล้วดิฉันตั้งชื่อให้ว่าสามสี พอไปถึงเนี่ยแมวไม่เป็นมิตรกับฉันเลย มันไม่รักฉันเลย สามสีนะเราเดินไปหาไปลูบตัวแฝ โก่งตัวใส่อย่างเงี้ยขนฟูอะแกแล้วก็ขู่ใส่ ส่วนมูตาเนี่ยเห็นหน้าเราก็คือวิ่งหนีกระโดดข้ามกำแพงไปเลย พอมาถึงนะคะ
เราจะเทอาหารเม็ดเก่าทิ้งก่อน
ทาสแมวรู้ดีว่าแมวเนี่ยมันไม่กินอาหารเก่านะ บางทีเนี่ยอาหารในถ้วยมันยังเหลืออยู่ แต่มันผ่านมาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยแมวจะไม่กินนะจ๊ะ จะต้องเปลี่ยนใหม่ให้ เอาสิ
เกิดเป็นแมวจะทำอะไรก็ได้ ยายตุ๋ยก็ทิ้งกล่องมหาสมบัติไว้ให้นะคะ ในกล่องนี้ก็จะมีอาหารเม็ดอาหารเปียก ทิชชู่ ถุงขยะ
เราก็จะให้อาหารเม็ด แล้วก็ให้อาหารเปียกค่ะ โดยมาดามตุ๋ยเนี่ยบอกว่าอาหารเปียกเนี่ยให้ตัวละหนึ่งกระป๋อง แต่แมวบ้านเราอ่ะหนึ่งกระป๋องกินได้สี่จาน เออ หนึ่งกระป๋องกินได้สี่จาน แต่มาดามตุ๋ยบอกว่าหนึ่งกระป๋องให้แมวหนึ่งจาน เออ แต่แมวบ้านเราน่ะขนาดแบ่งเป็นสี่จานนะก็ยังกินเหลือเลยนะ เพราะฉะนั้นวันแรกที่มาเนี่ยเราก็จะแบบขอประเมินสถานการณ์ก่อน ก็แบ่งให้ตัวละครึ่งกระป๋องนะ ดูก่อนว่าพวกเขาว่ากินหมดหรือเปล่า
โอ้ยมาแล้ว สวัสดีจ้า อุ๊ย
เพราะว่าถ้าเกิดว่ากินไม่หมดแล้ววางทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวจะมีมดแมลงสาบมีหนูมาเนี่ยมาดามตุ๋ยบอกว่าเวลาให้อาหารแมวให้วางไว้บนโต๊ะแมวชนชั้นสูงใช่ไหมกินข้าวบนโต๊ะอาหาร เหตุผลก็คือว่ามันมีตัวตุ่นค่ะ ตัวตุ่นพอมันเห็นอาหารแมวแล้วเดี๋ยวมันจะมาขโมยอาหารแมวกินนะคะ
มาขึ้นมา ขึ้นไม่ไหวเหรอ มานี่เร็ว เอา มูตา ได้ยินเสียง มูตา มาแล้ว มา แมว อืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตัวนี้กินกระจัดกระจายมาก มุมมามมาก เดี๋ยวต้องเฝ้าแมวนะคะ ให้มันกินให้หมดก่อน จริงๆแล้วเขาให้ให้อาหารแมวบนโต๊ะนะคะ แต่ว่าดูมันไม่กล้ากระโดดหรือยังไง พอเห็นฉันมา ทำไมไม่กล้าแสดงออกหรอ พอเห็นฉันมา <laughs> ก็เลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวรอให้พวกคุณหนูกินให้เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะไป เดี๋ยวฉันยืนเฝ้า ตัวหนึ่งไปละ ไปละยังเหลือนิดนึง วางไว้บนนี้ เผื่อกลับมาเคลียร์โต๊ะ เผื่อหล่อนจะกลับมาเคลียร์จานของหล่อน อ่ะ อิ่มละ กินเหลือนิดหน่อย อ่ะ วางไว้บนโต๊ะ เผื่ออยากจะมาเคลียร์ นี่นะจ๊ะ ไหนถ่ายรูปหน่อยไปฝากเจ้าของ
อันนี้ถ้วยน้ำแมวนะคะ เหลือนิดเดียวมีฝุ่นลงด้วยเราก็จะเปลี่ยนนะคะ แต่ไม่ทิ้งนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากรโลกเราก็จะเอาไปรดน้ำต้นไม้จ้า นี่ต้นกระชาย ซึ่งผัวดิฉันบอกว่านี่มันต้นกล้วย <laughs> นี่จะต้นกล้วย นี่ ส่วนอันนี้ต้นกระชาย ฝรั่งไม่รู้เรื่อง
มาดามตุ๋ยอ่ะนางตัดน้ำที่บ้านเพื่อป้องกันไม่ให้ว่าเฮ้ยแต่ตอนนี้แกไม่อยู่บ้านแล้วถ้าเกิดว่าก๊อกน้ำมันรั่วมันไหลมันอะไรขึ้นมาแล้วเดี๋ยวบ้านน้ำท่วม เพราะฉะนั้นนางก็จะรองน้ำใส่ถังไว้ให้เราสามถัง น้ำเนี่ยเอาไว้รดน้ำต้นไม้แล้วก็เปลี่ยนน้ำแมว
กลับมาเคลียร์จานต่อ
วันนี้จะพาทุกคนมาดูงานให้อาหารแมวของเรานะคะ อุ้ยนี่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 นอนอยู่นี่เลย ฮัลโหล นี่นะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วหิวใช่ไหมอุ้ยวีน วีนฉ่ำ ไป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 ให้อาหารแมวกันค่ะ นี่นะจ๊ะ เราก็จะเปิดประตูก่อน รู้แล้วรู้แล้วกำลังไป ร้องใหญ่เลย นี่อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ สามสี่ อุ้ยลากเสียงยาวมาก ประสานเสียง จ๋าว่าไงลูก ว่าไงป่ะไปกินข้าวกันไป วันนี้พี่เลี้ยงแมวจะทำการจีบแมวจ้ะ โดยการเอาของเล่นไปให้แมวเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรี คนเลี้ยงแมวรู้ดีค่ะ การจะได้ความรักจากแมวนั้น เราจะต้องเข้าหาแมว ไปเกาคาง เอาอาหารเปียกให้ อาหารเม็ดให้ อยากกินปลาทูใช่ไหมได้ เอาให้ อย่างที่เขาเรียกว่าทาสแมวน่ะ มันคืออย่างนั้นเลย
เป็นของเล่นจากแมวฉันเอง สมบัติผัดกันชมนะหนู ปลาทูไหม ปลาทู สนใจปลาทูน้อย
สำรวจ โอ้โห อะ อาหารเม็ดยังมีอยู่นะคะ กินได้มุมแมมมาก โอ้โห ดูกระจัดกระจาย จ้ะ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 แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราจะล้างถาดอาหารเปียกก่อน พวกเธอต้องรอนะ ฉันรู้พวกเธอรออาหารเปียก แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กินอาหารเม็ดไปก่อน ดูวีน วีนฉ่ำ
เป็นการทำงานภายใต้ความกดดันนะคะ
Shred some cover, share some skin. Clouds are shrouding us in moments.
นี่คือกล่องสมบัติแมวนะจ๊ะ ข้างในนี้ เนี่ย อาหารเปียก ทิชชู่ อาหารเม็ด ถุงขยะ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารเม็ดอันนี้ทิ้งนะจ๊ะ เพราะว่าแมวจะไม่ค่อยชอบกินอาหารเม็ดเก่า บางทีเราหลอกแมวเรานะ คือเราเอาอาหารเดิมเนี่ยใส่กลับเข้าไปในถุง <laughs> แล้วแมวเรามันก็กิน แต่ถ้าเอาไว้อย่างเงี้ย มันไม่กิน งงไหม <laughs> ก็ความแมวอะเนาะ เธอแลบลิ้นใส่ฉันเหรอ ไหนขอดูลิ้นหน่อย <laughs> แลบลิ้นเหรอ
Unforgettable, you twist up with the mood that I am in. But things just get so crazy, living like it's hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it would lead me back to you. That someday it will lead me home to you. Then maybe all I need in darkness she is
จากการประเมินแล้วแมวบ้านนี้กินเก่งค่ะ เอาไปเลยตัวละหนึ่งกระป๋อง
แป๊บนึงลูก
โดดไปเลย โดดขึ้นมา โดดขึ้นไปเลย ขึ้นมา เออ กินเลย นี่นะจ๊ะ เชิญรับประทานอาหารบนโต๊ะได้ อาหารของท่านได้เสิร์ฟแล้วเรียบร้อย ปิดกล่องให้เรียบร้อยนะคะ คลุมผ้าไว้ไม่ให้แดดมันส่อง น้ำแมว นี่จ้ะ
ต่อไปจะมารดน้ำต้นไม้นะคะ
ก็จะมีผักไทยๆที่นางปลูกไว้แบบใบบัวบก ใบโหระพา ต้นกล้วย ต้นกระชาย ใบมะกรูด ตะไคร้
มาดามตุ๋ยบอกว่าต้นกุ้ยช่ายเนี่ยถ้ามันยาวๆเนี่ยตัดไปกินได้เลยนะผักบุ้ง โอเคค่ะ ไม่ขัดศรัทธา
สวัสดีค่ะ วันนี้มาให้อาหารแมวอีกแล้วนะคะ อุ๊ย ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆ ฮัลโหล อยู่บนต้นโอลิฟร้อยปี ลงมาซะ มาเร็วมากินปาเต้แล้ว ฮัลโหล เธอพูดยานคางมากนะ เธอเป็นคนที่พูดยานคาง ดูซิเป็นยังไง อาหารเม็ดยังเหลืออยู่เลย
I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning. I never.
หลังจากเอาของเล่นมาติดสินบนวันนี้สามสียอมให้ลูบตัวแล้วจ้ะ
สแตนบายรอกินเลย
คุณหญิงประจำที่บนโต๊ะอาหาร
<laughs> แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ยายตุ๋ยบอกว่าที่มูตามันกินมูมมามกระจัดกระจายเพราะว่ามันไม่มีฟันค่ะ
อยากจะลงมาในกล่องเลยใช่ไหม
คุณหญิงค่ะอย่ากดดันแจ๋วขอแจ๋วล้างถ้วยข้าวให้ก่อนนะเจ้าค่ะ
นี่นะคะเช็ดจานก่อน เช็ดจงเช็ดจานให้เธออยู่นี่ไง เนี่ย สะอาดไหม เอี่ยม <laughs> ไวเลยนะ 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
ท่านผู้ชมได้ยินเสียงครึ่งข้างครึ่งข้างนี้ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าเสียงเพอค่ะ เป็นเสียงที่แมวแสดงถึงความพึงพอใจ เวลาที่แมวมีความสุข
อุ้มขึ้นมาเลย กินตรงนี้แหละ เออ กินด้วยกัน นี่ Bon appétit
อื้อหืออร่อยอร่อยงุมงุมงำงำงุมงุมงำงำ
วันนี้วันสุดท้ายของการทำงานค่ะ น้ำหมดไปแล้วสองถัง
เราก็ส่งข้อความบอกมาดามตุ๋ยว่า ตอนนี้ลูกน้ำในถังเต็มเลยค่ะ ยุงเนี่ยบินว่อนๆเลย กลับมาจากไทยก็ซื้อยากันยุงแบบขดมาด้วยเด้อ
Go on Sunday morning, I never wanna leave.
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้นไผ่มันถึงได้แห้งเหี่ยวใบเหลืองขนาดนี้ แล้วก็รดน้ำเป็นประจำนะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใต้หลังคามั้งคะ
จบงานแล้วนะคะ ก็คืนกุญแจค่ะ มาดามตุ๋ยก็บอกว่าอ่ะเอากุญแจใส่ไว้ในกล่องนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดามตุ๋ยกลับมา
โอเค เอากุญแจคืนแล้วนะจ๊ะ อืม เรียบร้อย ไปเสร็จแล้ว
เราจะเอาเงินนี้ไปซื้อเครื่องล้างจานนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ มาดามตุ๋ยก็อยากจะเลี้ยงข้าวเราเพื่อเป็นการขอบอกขอบใจที่ช่วยดูแลลูกให้เขา นางก็จัดเต็มเลยนะ ขนมจีนน้ำยาแบบมีเลือดมีตีนไก่ หากินยากนะ อยู่ต่างประเทศเนี่ย
เห็นป่ะลูกไม่เละไม่อะไรเลย
ทำไมเหรอ
ไม่เขาอยากรู้เวลาเขาต้มมันเละแล้วทำไมพี่ตุ๋ยต้มไม่เละ
อ่าใช่
เราต้องแช่น้ำเกลือก่อนให้มันรัดไงเข้าใจคำว่ารัด
อ๋อแช่แช่น้ำเกลือก่อน
รัดเหมือนกับเลือดดิดูเลือดดิเลือดที่ยังต้มยังแช่น้ำเกลือไม่เละ
โอเค
รัดรัด
เข้าใจแล้วทีเนี้ยว่าทำไมยิ่งต้มเลือดไม่ไม่สวยอย่างนี้
เราต้มนะเราเราเสร็จแล้วเราล้างน้ำออก
เราแกะออกมาแช่เกลือก่อน
เราอย่าไปต้มรวมกันกับพวกนี้ เราต้มต่างหาก
อืมอืม
อ่า เข้าใจไหม
แล้วเสร็จเราค่อยมาใส่
พืชผักนานาพันธุ์จัดเต็มค่ะ วันนี้ผักบุ้งกินฟรีอย่างมีเกียรติ
เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เขาก็รู้ว่าสามีฝรั่งของเราเนี่ย ถ้าเห็นแง่งตีนอย่างเงี้ย <laughs> จะตกใจนึกว่าตีนเอเลี่ยน มาดามตุ๋ยก็ทำหม้อแยกจ้ะ ทำมัสมั่นแยกให้ อื้อหือ น่ารักมาก
อือหือ
ดูด้วย
พิถีพิถันเยอะมาก
วัง อันนี้กล้วยลูกกล้วย
อันนี้กล้วยอันนี้มัน
อันนี้มันอันนั้นน่ะเผือก
แถมทำขนมมาให้ทานด้วยนะคะ มีขนมมัน ขนมเผือก ขนมกล้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มาดามตุ๋ย วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
But things just get so crazy, living like it's hard to do.